สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องหนุ่มโคราชซิ่งนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับบรรยากาศการทำงานของประเทศอิสราเอลนะครับงานเกษตร วันนี้บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง โอ้ย ฝนตกครับบรรยากาศ การทำงาน <coughs> อยู่กับชีวิตคนไทยนะครับในต่างแดนนะครับฝนตกก็ต้องทำงานนะครับ วันนี้มาลกหอมครับพี่น้อง การทำงานนะครับฝนตก นี่นะครับชีวิตการทำงานนะครับ วันนี้ลกหอมครับพี่น้อง นี่ครับแรงงานไทยนะครับทำงานอิสราเอลครับ นี่ครับหอมเขาปลูกสายยางน้ำครับนี่ ถอนหอมครับพี่น้อง ฝนตก ไก่จะเบิดปลาเลยนะครับนี่ ครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องก็ การทำงานมานี่ ฝนตกก็บ่ได้หยุดครับทำงานต่างแดนครับชีวิตแรงงานครับเบิ่งครับ
สบายครับสบาย
ลกหอมครับวิธีครับวิธีลกหอมของประเทศนี่ครับ เขาจะปลูกแล้วก็ลกนะครับก็คือบ้านเขาครับต้นหน่อยๆขายตัวนี้ครับแบบต้นแบบใหญ่ๆนะครับนี่
สบายป่ะพี่
อันนี้ไอ้หนุ่มจากอุดรนะครับส่งมาครับเนี่ย
สบายป่ะ
มาได้ปีกว่าแล้วครับอยากกลับบ้านแห้งครับติดโควิดครับ อยากกลับผิดหอดเมียหลายพันวา
สบายวะสบายวะ
นี่นะครับเนี่ย อันนี้ครับ หนองบัวลำพูครับเนี่ย มาได้4
เออ
ปีกว่าแล้วครับเนี่ยใกล้จะได้กลับแล้วครับเดี๋ยวอยู่7-8 เดือน
ไกลแล้วไกลแล้วครับ ลูกหอมลูกหอมลูกหอมตัดฝน
ดูครับวิธีการลกหอมครับฝนกระตกโอ้
ได้
ไว้ได้เงินเขานะครับ
เออบ่ว่าแล้ว
มื้อนี้วันหวยออกหวยออกตัวไหนล่ะ
ต้องรอ
ฮะ
นะ
หวยออกตัวไหนมื้อนี้บอกเขาแน่บอกกับเจ้าแน่
บอลูครับบอลูครับ
คันรู้รวยแล้วบ่
กันรู้ช่วยแล้วซื้อแล้วไม่ได้ไม่งานแล้ว
มาเฮ็ดงานแล้วบ่ เบิ่ แก้ว นี่ครับพามาชมวิธีการทำงานนะครับของอิสราเอลครับมื้อนี้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งน้ำครับท่วมคักท่วมแน่โอ้ย สุดยอดอีหลีครับประเทศนี้ อ้าวว่าไงพุ่น เอาเร็วๆเด้อเฒ่าแก่มาแล้วเด้ พุ่นแล้วเนาะ เบิ่งครับการลกหอมวิธีถูกต้องบ่ครับเป็น นี่ครับวิธีดึงออกมาจากสายน้ำหยดครับนี่เบ้ย เอามาปัดดินออกปัดปัดปัดครับเดี๋ยวเนี่ยครับ เบ้ย เอาจวดๆนะ แล้ว เนี่ยครับเบื้องบรรยากาศฝนตกครับการทำงานประเทศอิสราเอลนะครับ ใครอยากดูวิธีการทำงานแบบ สไตล์ของหนุ่มโคราชซิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องหนุ่มโคราชซิ่งกันด้วยครับ ขอบคุณครับ